นสำหรับ Deepal เอส ศูนย์ ห้า เลยค่ะ ซึ่งคันนี้เป็นตัวที่ประกอบในไทย
ใช่ครับ
นะคะ คันนี้เป็นรุ่นไหนคะโอม
เป็นรุ่น Max ครับ
ค่ะ
อ่าตัวท็อปเลยนะครับภายในสีส้ม
นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ลูกค้าก็เข้ามานะคะ กันเยอะแยะมากมายนะคะ ทุกท่านนะคะต้องขอบคุณจริงๆ และวันงานของเรานะคะ เรามีวันนี้คือวันที่ สิบ มิถุนายนถึงวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ใครยังไม่ได้มาบอกเลยนะคะว่าท่านจะได้รับรถเนี่ยรถแรกๆของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อยากขับขี่ก่อนใครทักเราเข้ามาค่ะเดี๋ยวพอดีเรามีคิวลูกค้าอีกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมีคิวให้ลูกค้า test ได้อีก
ครับ
ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะมาทำรีวิวให้ดูกัน
ได้
อ่าคุณโอมแนะนำคร่าวๆก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะ
ได้ครับ ได้ครับ ก็คร่าวๆนะครับ คันนี้นะครับเป็น เอส ศูนย์ ห้า นะครับ รุ่น บี วี นะครับ Max นะครับ
ง่ายๆนะคะหนึ่งเลยเนี่ยเป็นแม็กขอบ สิบแปด
ใช่ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนำเข้าจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้นะคะเป็นตัวประกอบในมาชมกันได้เลยนะคะ วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้แล้วเราเปิดนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่ม ไม่ได้ทานข้าวมา มาที่เราค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ มีอาหารเครื่องดื่มพร้อมนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ พร้อมกิจกรรมดีๆเลยค่ะ เอาละค่ะ พาชมรถคร่าวๆเลยค่ะอันนี้มันมีรุ่นไหนบ้างนะคะ
ได้ครับ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นนะเป็นราคาคาดการณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวรอประกาศจากทางฉางอันอีกครั้งครับ
ค่ะนะคะ ก็สำหรับตัว อาร์ อี วี เนี่ยคาดว่ารับรถได้นะน่าจะประมาณนะคะ ประมาณเดือนแปดนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ รับรถได้เร็วแน่นอนค่ะ มาจองกับเรานะคะ คิวแรกๆเลยค่ะทุกท่านเอาละค่ะ
ใช่ครับ
ไปชมข้างในเลยค่ะ วันนี้อาจจะให้ชมได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเรายังมีคิวลูกค้าที่รอที่จะ test เมื่อกี้ขออนุญาตลูกค้าไว้นิดนึงว่า ขอรีวิวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวค่ำเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะ
ด้านหลังนะครับ ก็นั่งได้ครับ สบายครับด้านหลัง กว้างครับ ตัวถังรถเขาจะค่อนข้างกว้างเลย นี่ครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เดี๋ยวชมด้านท้ายนิดนึงครับ
ตัวนี้วิ่งได้สูงสุดเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลครับ
อ่าฮะ
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแล้วกี่แรงมาจะมาชมแล้วก็สัมผัสนะคะ
ใช่ครับ
ประสบการณ์ test drive นะคะ บอกเลยค่ะว่าท่านจะอึ้งนะคะ เพราะว่าราคาถือว่าเบาๆ ถือว่าจับต้องได้
ใช่ครับ จับต้องได้ครับจับต้องได้
นะคะแล้วก็ถ้าเทียบในเรื่องของคุณสมบัติหรือว่าเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยแบบว่าแน่นเอียดเลยค่ะทุกท่านนะคะมีอย่างอื่นแนะนำเพิ่มเติมไหมแล้วตอนนี้เราจองแล้วเรามีพิเศษด้วยเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ก็จองตอนนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ สามพัน ท่านแรกนะครับ จะได้รับเป็นโดรนนะ
เอาละค่ะ คุณโอมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมเพราะว่าเห็นว่ามีลูกค้ารอต่อเทสอยู่
ได้ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเชิญชมด้านในก่อนครับในงาน
อ่านะคะ ด้านหน้าค่ะมาชมด้านหน้าเดี๋ยวเราค่อยเข้าข้างในนะคะอ่าดูด้านหน้ารถก่อนเลยค่ะ
ได้ครับด้านหน้าอ่ะด้านหน้าก่อน
อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้นะคะเรายังมี test drive อีกหนึ่งวันนะคะถ้าสมมติว่าไม่อยากมารอนานนะคะรบกวนโทรเข้ามานะคะลงทะเบียนได้เลยนะคะลงทะเบียนลงคิวไว้อะค่ะจะได้ไม่ต้องรอนะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือแอปค่ะวันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ อ่านะคะจะมี เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะเมื่อกี้
ใช่ครับ
เอส ศูนย์ ห้า แล้วอย่างน้อยมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกันนะคะว่าอยากได้แบบไหนนะคะถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่บอกเลยค่ะว่าโดดเด่นหล่อล้ำสมัยสำหรับรถไฟฟ้า Deepal นะคะแล้วก็เทคโนโลยีล้ำด้วยนี่ เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะอ่าขออนุญาตนะคะไลฟ์สดอาจจะเห็นหน้านิดนึงนะคะขอโทษทีค่ะไลฟ์สดค่ะ และคันโน้นค่ะ
อันนี้
เป็น Deepal อี
อี โอเซเว่น
ศูนย์ เจ็ด นะคะรถ
ใช่ครับ
เอส ยู วี ลูกครึ่งอ่านะคะ
ลูกครึ่งครึ่งผสมครับ
ครึ่งผสมระหว่าง
ครับ
เอส ยู วี และท้ายกระบะ
ใช่
และพี่น้องชาวจันทบุรีนะคะเตรียมตัวพบกันนะคะกับ Deepal AEY On Tour นะคะที่เราจะบุกกันไปที่เซ็นทรัลจันทบุรีกันวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า นี้เตรียมตัวพบกันค่ะเอาละค่ะเข้าไปข้างในเนาะ เพราะว่าเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพาชมบรรยากาศนะคะเป็นอาคารชั่วคราวเชิญค่ะนะคะข้างบนก็จะมีเป็น อี ศูนย์ เจ็ด เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศเดี๋ยวอมต้องพาลูกค้าไป test drive เนี่ย
ครับผม
ค่ะขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ ค่ะ ขออนุญาตไลฟ์สดค่ะ นะคะลูกคงลูกค้านะคะขออนุญาตลูกค้าไลฟ์สดนะคะ ค่ะนะคะก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าบอกเลยนะว่าบรรยากาศของเราเนี่ยลองไหมคะลองยังคะได้ได้ได้เล่นหรือยังคะ ยังเหรอคะอาเชิญเลยค่ะ ไลฟ์สดนะคะขออนุญาตนิดนึงอ้าวได้ซอสกะเพราคุณเอ๋ค่ะนี่ค่ะก็จะมีของชำร่วยนะคะมีกิจกรรมนะคะ อ่ารับของชำร่วยเลยค่ะ เอ๊ะแล้วเคสไหนที่ลูกค้าท่านไหนที่รอ test อยู่อ่ะ
ได้ครับเดี๋ยว
อ่าขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลงทะเบียนแล้วเดี๋ยว รันคิวนิดนึงนะคะเอาละค่ะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะเพราะเราปิดสองทุ่มไม่ต้องไปกินข้าวที่ไหนมาที่นี่ค่ะนี่นี่นะคะก็จะมีอาหารนะคะมีผัดกะเพรา มีเนื้อ มีหมู มีไข่ดาวนะคะ มี ป๊อปคอร์นนะ หรือ ขนมจีบซาลาเปานะคะ แล้วก็ gift set นะคะ น้ำผลไม้นะคะ น้ำดื่มนะคะ ชากาแฟ มีครบเลยค่ะ เอ๊ะแล้วคิวโดโอมโอม คิวคนไหนอะที่จะต้องพาไป มือกันหน่อยสิคะเด็กๆ อ่า ไปชมเลยค่ะ รถนำเข้าตอนนี้ <laughs> วันนี้ไม่ว่างจริงนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมกันทีหลังนะ <laughs> เอาละค่ะ นะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ อบอุ่นนะคะ ดุจดั่งครอบครัวนะคะ โชว์รูมนี้นะคะเอ่อเราอยู่ที่รามอินทรากม สิบสี่ ใกล้แยกมีนบุรีนะคะสำหรับ Deepal เอ อี นะอ่าท่านรับรถรถแรกๆแน่เพราะ back order เราไม่เยอะนะคะ เอาละค่ะ อ่านะคะอ๋อคุณผู้หญิงมีอ่าไฟขายนะคะพาขับ test drive ด้วยค่ะ ดูข้างหน้าหน่อยค่ะ ยืนมุมนู้นเลย นะคะ สวยๆเลยค่ะ อ่าค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ อี วี สาขามีนบุรีนะคะ นี่รูมินก็มีค่ะ เอส ศูนย์ เจ็ด ก็มีสต็อกรถแน่นๆเข้ามานะคะ ไปเลือกจิ้มรถได้เลยนะคะ ที่อาคารสามนะคะ อาคารหนึ่งค่ะ อาคารหนึ่งอาคารโน้นนะคะ เราจะมีสต็อกรถดีพอเต็มเลยนะคะ บนโชว์รูมนะคะ สามารถมาเลือกจิ้มได้เลยว่าอยากเลือกคันไหนอยากได้ตัวถังอันไหนนะคะ ส่วนอาคารสองจะเป็นอาคารรถนำเข้านะคะ ค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจองกันเลยนะ เพราะว่าวันนี้ถ้าจองเนี่ยรับร่มคุณเอกกลับบ้านได้เลยนะคะค่ะแล้วก็รับรถเร็วแน่นอนค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะค่ะชมเลย อันนี้ S อันนี้ L ศูนย์ เจ็ด แล้วก็นี่ด้วย E ศูนย์ เจ็ด เชิญค่ะ ช่างกล้องต้องรีบเดินนะประตูออโต้ เอามาค่ะ ค่ะ เอ่อ เอาละค่ะขออนุญาตนะคะ เอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าลูกค้ายังเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเอกจะต้อง take care ลูกค้าเอาดูบรรยากาศภายในกันอีกเล็กน้อยนะคะบรรยากาศดุจดังครอบครัวนะคะทุกคน ค่ะสนใจนะคะทักมาค่ะอย่าลืมนะคะ เอส ศูนย์ ห้า นะคะมีให้ท่าน test drive และชมนะคะตัวจริงเป็นๆกันที่ Deepal AEY อี วี สาขามีนบุรีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะใครสนใจลงทะเบียนมาจองคิวก่อนได้เลยค่ะนะคะจะได้ไม่ต้องมานั่งรอให้เสียเวลาหรือเลิกงานมาไม่ต้องทานข้าวแวะมาได้เลยค่ะเราเปิดกันถึงสองทุ่มนะคะสนใจโทรเข้ามาได้นะคะศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at Deepal by A ค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะขออนุญาต take care ลูกค้า วันนี้ยุ่งทั้งวันจริงๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะอ๋อลืมไป ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ตอนนี้เราเปิดแล้วนะคะแต่ว่าบางบางช่องเนี่ยคือเรายังไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้นะคะ ก็เลยต้องมาไลฟ์ผ่านช่องนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งที่สามารถไลฟ์ช่องของเราได้นะคะ ช่องนี้เราก็จะไม่ได้ไลฟ์แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเข้ามาติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Deepal Aey Ev Minburi ทุกช่องทางเลยค่ะ รบกวนด้วยนะคะ เอาละค่ะ ลาเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ